สวัสดีครับ อาร์มเองครับ วันนี้ผมจะมาสรุปปัญหาโลกแตกที่ทุกคนต้องเคยเจอ เมื่อเพื่อนสนิทเดินมายืมเงินครับ นี่คือ EP 20 เวอร์ชั่นย่อที่จะมาบอกเคล็ดลับว่า ถ้าเพื่อนยืมเงิน ควรทำยังไงไม่ให้เสียเพื่อนครับ ปัญหา หนี้เพื่อนเป็นหนี้ที่ไร้เอกสาร แต่เต็มไปด้วยความอึดอัด รู้ไหมครับ การยืมเงินระหว่างเพื่อนมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ ถ้าเพื่อนไม่คืน เราก็ต้องทวง แต่จะทวงยังไง ให้ดูไม่ใจร้าย จะพูดว่าถึงกำหนดคืนแล้วนะ แบบตรงๆ ก็กลัวเสียเพื่อน สุดท้ายก็กลายเป็นเราที่ต้องแบกความรู้สึกอึดอัดไว้คนเดียวครับ วิธีแก้ปัญหา กลยุทธ์จัดการหนี้เพื่อนแบบนักการเงิน ง่ายๆเลยครับ ในฐานะนักวิเคราะห์การเงินที่เคยเจอปัญหานี้มาแล้ว ผมมี 2 วิธีแนะนำครับ คิดว่ากำลังให้ฟรี ถ้าจะให้ยืมเงิน ให้คิดว่าเรากำลังให้ของขวัญครับ ให้ในจำนวนที่เราไม่เดือดร้อน แล้วพูดกับเพื่อนไปเลยว่า อันนี้ช่วยนะ ถือว่าให้แกเลย ถ้าเพื่อนคืนก็ดีไป แต่ถ้าเพื่อนไม่คืน เราก็จะไม่เสียใจครับ เปลี่ยนเป็นการช่วยเหลืออื่น บางครั้งเพื่อนไม่ได้ต้องการแค่เงิน แต่ต้องการทางออกครับ ถ้าเพื่อนมีปัญหาเรื่องเงิน เราอาจจะเสนอตัวช่วยทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้แทน หรือช่วยหาทางแก้ปัญหาการเงินอื่น ๆ ให้แทนครับ ตัวอย่างจริง ผมเคยเจอมาแล้วครับ จากประสบการณ์ตรงเลย ผมเลือกรักษาเพื่อนไว้ครับ และเลือกที่จะช่วยเหลือเขาในรูปแบบอื่น แทนที่จะให้เงินไปตรงๆครับ แล้วมันก็ work มากๆครับ จำไว้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่เงินที่อยู่ในกระเป๋า แต่คือความเข้าใจและความจริงใจที่เรามีให้กันครับ อย่าให้เรื่องเงินมาทำลายมิตรภาพของเราครับ ถ้าชอบเคล็ดลับนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องชีวิตวัยรุ่นวัยทำงาน by Arm ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่